ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ผู้ชุมนุมคณะราษฎรฝ่าด่านตำรวจมุ่งหน้าถึง ทำเนียบรัฐบาล แล้ว กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรบางส่วนฝ่าด่านตำรวจและแนวกั้นเดินทางถึง ทำเนียบรัฐบาล แล้วพร้อมปักหลักค้างคืนกดดันรัฐบาล วันที่ 14 ตุลาคม 2563 มีรายงานว่าบรรยากาศภายหลังคณะราษฎรเคลื่อนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา 14:25 น.โดยจะมีกลุ่มนำเป็นตัวแทนเจรจากับเจ้าหน้าที่ในเส้นทางที่จะเคลื่อน พร้อมย้ำกับผู้ชุมนุมว่าให้เป็นไปด้วยความสงบ ล่าสุดเมื่อเวลา 18:10 น.กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรบางส่วนได้เดินทางมาถึงบริเวณทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ตลอดระยะทางจะมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย พร้อมปักหลักค้างคืนบริเวณรอบทำเนียบรัฐบาล ข่าวสั้นทันโลก